พอดีอยากทราบอะค่ะ ในการเตรียมตัวผ่าตัดแต่ละครั้งทำไมเราจึงจำเป็นต้องงดน้ำงดอาหารคะ
ค่ะ เพื่อป้องกันการสำลักเข้าปอด ปอดอาจติดเชื้อ ต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้น ค่ารักษาพยาบาลก็สูงขึ้นนะคะ
คุณพยาบาลคะ แล้วกาแฟล่ะคะจิบได้ไหมคะแบบนิดนึงได้ไหมคะพอดีถ้าไม่ได้ทานเลยจะแบบปวดหัวแบบเวียนหัวมากเลยค่ะนิดนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
พยาบาลคะพอดีคอแห้งขออมน้ำแข็งนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
พยาบาลคะแล้วถ้าเป็นแค่ลูกอมล่ะคะอมได้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ค่ะ
พยาบาลคะแล้วถ้าเป็นแค่นมผลไม้ล่ะคะสามารถทานได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ระหว่างการผ่าตัดกระเพาะอาหารไม่ควรมีน้ำหรืออาหาร เพราะอาจสำลักเข้าปอดระหว่างการผ่าตัดได้นะคะ
คือว่าถ้าเผลอกินน้ำหรือว่าอาหารเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะต้องทำยังไงอะคะ
ต้องรีบแจ้งคุณหมอและพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะช่วยกันพิจารณาหาแนวทางแก้ไขที่ปลอดภัยสำหรับตัวคนไข้ค่ะ
พยาบาลคะคือตอนนี้คือหิวมากเลยอะค่ะคือจะขอทานอะไรอีกแบบสักนิดนึงอะได้ไหมคะแค่นิดเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้นะคะคนไข้ ถ้าคนไข้เผลอทานอาหารเข้าไปในระหว่างที่งดน้ำงดอาหารเพื่อเตรียมตัวผ่าตัด คนไข้อาจจะต้องเริ่มงดน้ำงดอาหารใหม่ หรืออาจจะต้องเลื่อนวันผ่าตัดไปเลยก็ได้นะคะ ในการเตรียมตัวผ่าตัดเพื่อความปลอดภัยของคนไข้
กรุณางดน้ำงดอาหารอย่างเคร่งครัด ด้วยความห่วงใยจากใจพญาไทศรีราชาค่ะ